ข่าวใหญ่สะเทือนวงการทหารไทย ประเทศไทยได้รับข่าวดีครั้งสำคัญ เมื่อรัฐบาลนอร์เวย์ได้ส่งมอบเครื่องบินขับไล่ F สิบหก จำนวน สิบสี่ ลำ ให้แก่กองทัพอากาศไทย พร้อมกับเครื่องบินตรวจการทางอากาศ SAAB สามสี่ศูนย์ AEWC ซึ่งถือเป็นหมุดหมายใหม่ของศักยภาพด้านการป้องกันประเทศ และการควบคุมพื้นที่ทางอากาศของไทยอย่างชัดเจน รายละเอียดเครื่องบิน F สิบหก จากนอร์เวย์ F สิบหก ที่นอร์เวย์ส่งมอบให้ไทยครั้งนี้เป็นรุ่นที่เคยประจำการในกองทัพอากาศนอร์เวย์ ซึ่งได้รับการปรับปรุงและบำรุงรักษาอย่างดีเยี่ยมก่อนส่งมอบ โดยเป็นเครื่องในรุ่น เอ็ม ยู เอ็ม ไอ ดี Life Grade ที่มีประสิทธิภาพสูงมีความสามารถในการโจมตีทั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นดิน รวมถึงรองรับระบบอาวุธทันสมัยเช่นขีปนาวุธ หนึ่งสองศูนย์ น้ำรอม และ จี บี ยู สิบสอง Laser Guided Bombs การได้รับ F สิบหก จากนอร์เวย์จำนวน สิบสี่ ลำ จะช่วยเติมเต็มขีดความสามารถของฝูงบินไทยได้อย่างมาก โดยเฉพาะในภารกิจควบคุมอากาศและป้องปรามการรุกรานจากภายนอก SAAB สามสี่ศูนย์ AEWC ดวงตาแห่งท้องฟ้า นอกจาก F สิบหก แล้ว นอร์เวย์ยังได้ส่งมอบเครื่องบิน SAAB สามสี่ศูนย์ AEWC ซึ่งถือเป็นระบบตรวจการทางอากาศชั้นยอดที่มีเรดาร์ดีแบบ อี ซี ติดตั้งบนเครื่องบินทำหน้าที่ตรวจจับเป้าหมายทั้งทางอากาศและทางทะเลในรัศมีไกลถึง สามร้อย กิโลเมตร เครื่องบินรุ่นนี้จะทำหน้าที่เป็นดวงตาบนท้องฟ้าให้กับฝูงบินไทย สามารถส่งข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์ไปยังเครื่องบินขับไล่และศูนย์ควบคุมภาคพื้นดิน ช่วยให้การตัดสินใจและการสั่งการทางทหารมีความแม่นยำและรวดเร็วมากขึ้น การเปลี่ยนเกมอำนาจทางอากาศของไทย การได้รับ F สิบหก และ SAAB สามสี่ศูนย์ AEWC จากนอร์เวย์ในครั้งนี้ถือเป็นก้าวกระโดดของยุทธศาสตร์ทางอากาศของไทยอย่างแท้จริงจากเดิมที่กองทัพอากาศไทยมีเครื่องบินขับไล่หลากหลายรุ่นเช่น F ห้า F สิบหก รุ่นเก่า และ เจ เอ เอส สามสิบเก้า ไกรเพนการเพิ่ม F สิบหก รุ่นอัปเกรดจากนอร์เวย์เข้ามาทำให้ศักยภาพการรบรวมศูนย์และเชื่อมโยงระหว่างฝูงบินมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อรวมกับการใช้งาน SAAB สามสี่ศูนย์ AEWC ที่สามารถบูรณาการกับระบบของไกรเพนได้อย่างสมบูรณ์แบบ ก็ยิ่งเสริมความสามารถในการควบคุม และตรวจการทางอากาศอย่างครบวงจร ซึ่งจะมีผลต่อการควบคุม และปกป้องน่านฟ้าไทยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ กระแสตอบรับจากอาเซียนและนานาชาติ การส่งมอบอาวุธครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างความฮือฮาในไทย เท่านั้นแต่ยังเป็นที่จับตาของหลายประเทศในอาเซียน โดยเฉพาะประเทศที่มีข้อพิพาทด้านอาณาเขต หรือมีความตึงเครียดกับไทยในบางช่วงเวลา หลายฝ่ายมองว่าไทยกำลังเสริมเขี้ยวเล็บทางทหารอย่างจริงจัง เพื่อรองรับความท้าทายใหม่ๆ ในภูมิภาค รวมถึงเพื่อรักษาเสถียรภาพของอำนาจอากาศในอาเซียน ซึ่งจะเป็นแรงกดดันต่อประเทศเพื่อนบ้านให้ต้องทบทวนยุทธศาสตร์ทางอากาศของตนเองเช่นกัน สรุปจุดเปลี่ยนของกองทัพอากาศไทย การส่งมอบ F สิบหก จำนวน สิบสี่ ลำ พร้อม SAAB สามสี่ศูนย์ AEWC จากนอร์เวย์ให้ไทย เป็นสัญญาณชัดเจน ถึงการเข้าสู่ยุคใหม่ของกองทัพอากาศไทย จากการพึ่งพาเทคโนโลยีเก่าๆ สู่การพัฒนาแบบบูรณาการที่รองรับการรบสมัยใหม่ ทั้งในด้านการโจมตีการตรวจการและการควบคุมพื้นที่ทางอากาศ นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่อาจกำหนดอนาคตของสมดุลอำนาจทางทหาร ในภูมิภาคอาเซียน